ปลัดกระทรวงคมนาคมยอมรับมีสมาชิกสหภาพการรถไฟ ขสมก.และการบินไทยบางส่วนออกมาเคลื่อนไหว แต่จะไม่นัดหยุดงานหรือกระทบกับการบริการที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน ขณะที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเริ่มคึกคัก มีพนักงานสวมชุดทำงานมาร่วมชุมนุมตามมาตรการอารยะขัดขืน ดีๆการบินไทยเผยสถานการณ์การชุมนุมส่งผลให้จำนวนผู้โดยสารเที่ยวบินในประเทศลดลง 3% เพราะไม่มั่นใจการเมืองการท่องเที่ยวและข่าวนัดหยุดงานร่วมชุมนุมโดยผู้บริหารยืนยันยังให้บริการต่อเนื่องไม่กระทบต่อตารางการบิน กระทรวงสาธารณสุขเตรียมส่งทีมแพทย์สนามชุดใหญ่พร้อมยาเวชภัณฑ์และน้ำเกลือมูลค่า 20 ล้านบาทช่วยผู้ประสบภัยประเทศฟิลิปปินส์ด้านกองทัพบกเตรียมมอบเงินช่วยเหลือผ่านทูตทหารฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยนำไปบรรเทาความเดือดร้อนวันพรุ่งนี้
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E